สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วง แบกคิวขึ้นดั้งซีซั่น3นะครับก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับสอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับผมก็เห็นกองล้อแบบนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับเราก็จะสุ่ม การเปิดเกมนะครับผมกัน3กองล้อนะครับก็จะมีการเปิดเกมนะครับแล้วก็เป็นสไตล์การเล่นนะครับแล้วก็ เป็นบทลงโทษนะครับผมอันนี้เราเริ่มจากเรื่องของการเปิดเกมก่อนละกันนะครับผมเอาละครับผมครับเพื่อนพร้อมกันแล้วเรากดกันเลยดีกว่าตึ๊ด ผมจะได้เปิดเกมในรูปแบบไหนนะครับ ตึงตึงตึงเฮ้ยป้อมโคบายาชิเหรอ เอ้ย โคบายาชินี่ คือต้องบอกว่าจะมีอยู่ช่วงยุคหนึ่งนะครับที่ ญี่ปุ่นนะครับผม เขาเรียกอะไรนะครอบครอง เขาเรียกว่าเป็นประเทศมือหนึ่งเลยก็ได้นะครับผม นะครับแล้วก็จะมี คุณโคบายาชินะครับเป็นโปรเก้าดั้งนะครับ คิดค้นป้อมนี้ขึ้นมานะครับก็ เลยถูกตั้งชื่อว่าเป็นป้อมโคบายาชินะครับผมก็ แทบจะแบบเดี๋ยวปัจจุบันแทบจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโคบายาชิจะ เล่นออกมาในรูปแบบยังไงนะแล้วใช้กับปัจจุบันได้หรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพนี้ต่อไปรูปสไตล์การเล่นนะครับผม เอาละครับมาตัดที่สไตล์การเล่นถ้าโคบายาชิก็ต้องเป็นรูปแบบของ จริงๆโคบายาชิก็เล่นได้หมดเลยนะครับมันไม่อิงไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมแต่ว่าโคบายาชิจะเป็นเน้นด้านข้างกระดานเป็นหลักนะครับผม ด้านมันจะเป็นด้านข้างนะไม่ใช่แบบ ลงมุมประสานกัน แต่ถ้าให้ผมเลือกผมก็ไม่อยากได้อิทธิพลนั่นไง <laughs> โอ้ยเพราะว่าไม่ค่อยถนัดเล่นอิทธิพลเท่าไหร่ด้วยสินะครับเพราะว่าผมว่าคิดว่าเราเล่นอิทธิพลเนี่ยแล้วอีกฝ่ายนึงเข้ามาบุกกับมันยากนะ คนฆ่ายากกว่าคนรอดอีกนะเอาจริงๆนะครับ คนรอดอ่ะขอแค่แบบตรงเนี้ย ขายไปแต่ว่าไปรอดอีกส่วนหนึ่งก็ได้แล้วอ่ะเราต้องมานั่งคิดแบบเนี้ยโอ้ยากลำบากเลย โคบายชิเน้นอิทธิพลนะครับโอเคต่อไปดูบทลงโทษกันนะครับ เอาละครับมาดูบทลงโทษกันนะครับผม ก็ ผมรอดมาทุก EP แล้วหวังว่าครั้งนี้ก็น่าจะรอดเหมือนเดิมนะครับไปลุย เฮ้ยเหมือนครั้งนี้จะไม่รอด โอ้โห โคบาชิแต่ห้ามเอาพื้นที่มุมบ้าวะเนี่ย ห้ามเอาพื้นที่มุม What <laughs> มันจะเล่นได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โคบาชิห้ามเอาพื้นที่มุม เกาหัวเลย <laughs> ก็คือ ผมเล่นเปิด2เม็ดแรกก็คือเล่นมุมได้แต่ว่าเวลาอีกฝ่ายหนึ่งมาโจมตีเนี่ยเรา จะไม่เน้นปิดพื้นที่นะครับแต่ไปเน้นด้านข้างแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ยากอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่เกมกันดีกว่านะครับอ๋อก่อนที่จะตัดภาพไปที่เกมนะครับผมมีคอร์สมาแนะนำนะครับใครรู้ตัวว่าตัวเองพื้นฐานไม่แน่นเลยนะครับใครรู้ตัวว่าตัวเองรู้สึกประขัดอะไรบางอย่างนะครับและใครรู้ตัวเองเรากำลังอยากจริงจังกับหมากล้อมว่าอยากจะเก่งขึ้นนะครับผมแนะนำ3ชุดนี้นะครับ3ชุดนี้ผมว่าครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับประกอบด้วยชุดที่1นะครับเรื่องของการเปิดเกมชุดที่2เรื่องของรูปร่างและชุดที่3เรื่องของกลยุทธ์นะครับผม3ชุดนี้ควบคุมทั้งหมดแล้วนะครับผมกล้าการันตีเลยครับเพื่อนๆได้3ชุดนี้และทำความเข้าใจนะครับสามารถไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับจาก low Q เป็น high Q ได้จาก high Q กลายเป็นดั้งได้เลยนะครับจากดั้งกลายเป็นดั้ง high ดั้งได้แน่นอนนะครับด้วย3ชุดนี้ high ดั้งมี3ชุดนี้แน่นอนนะครับและ3ชุดนี้ค่อนข้างแม่นด้วยนะครับแล้วก็จะเอามาผสมผสานกันเป็นกลยุทธ์ขึ้นมาใหม่นะครับผม อันนึงก็จะเป็นเรื่องของหมัดต่อเนื่องจากโจสกินะครับ จะเป็นรูปแบบเรื่องของว่าพอเราเดินจากโจสกิแล้วนะครับเราสามารถใช้ประโยชน์จากโจสกินั้นยังไงได้บ้างนะครับบางอย่างเราสามารถขายบริเวณ มุมได้นะครับบางอย่างเราสามารถใช้มุมเขาแล้วกลายเป็น ช่างเชฟรูปร่างได้รูปนี้จะบอกค่อนข้างละเอียดเลยนะครับจะเป็นการอินสมัยใหม่แล้วนะครับจะบอกละเอียดว่าแต่มุมนี้ทำแบบนี้มุมนี้ทำแบบนี้เราควรทำยังไงเลยนะครับผม นะครับก็ตามกติกานะครับอยากได้ไหนแคปหน้านั้นนะครับส่งมาทางที่แชทส่วนตัวนะครับหรือทางที่ ลิงก์ข้างล่างนะครับเพจข้างล่างได้นะครับผม โอเคครับจะตัดภาพที่เกมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับผมมาตัดภาพกันที่เกมนะครับวันนี้ผมเล่น ID Fit Stop นะครับ ID 3ดั้งปะทะคนเกาหลี2ดั้งนะครับผม ครั้งนี้ ผมจะเล่นป้อมโคบายาชินะครับแล้วเอามือที่มุมนะครับโคบายาชิก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือโคบายาชินะแต่นี่คือสมัยเก่านะที่สมัยใหม่ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผมเพราะผมเล่นขอเล่นสมัยใหม่แล้วกัน นะครับ เขาเอาพื้นที่มุมไอเนี่ยประเด็นคือผมล้อมุมไม่ได้สิห้ามเอาพื้นที่มุมก็ต้องเล่นโมโยใช่ไหม โมโยก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับ จริงๆจริงๆต้องเล่นแบบนี้ด้วยนะจริงๆคือพอเขาเล่นล้อมเนี้ยเราเล่นตรงเนี้ยใหญ่มากนะครับผม โอเค โอ้จะขึ้น2จะขึ้น1แล้วนะเนี่ย เรามีตำแหน่งนี้อยู่ถูกไหมครับ ก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ให้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วทางนี้ทางช่องเราก็มี สมัครเป็น member แล้วครับก็ เพื่อจะอยู่คำว่าใกล้ๆติดตามของ YouTube นะครับผมเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูคำว่าสมัครนะครับจะมีสิทธิพิเศษต่างๆมาจะมีคลิปวิดีโอที่ มีเฉพาะแค่สมาชิกอย่างเดียวที่สามารถดูได้นะครับผม โอ้ตอนนี้ผมมีตำแหน่งนี้อยู่ผมก็ตั้งขึ้น นะครับก็จะมีหลายๆอย่างไปดูนะไม่ใช่ว่า มาโอนเงินที่ผมแล้วเป็นสมาชิกไม่ใช่นะครับนี่มันเป็นของเฉพาะ YouTube อย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่า YouTube ก็จะล็อกวิดีโอที่เฉพาะสมาชิกดูได้นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมมีตำแหน่งนี้อยู่ผมก็เลยเล่นตำแหน่งนี้นะครับก็ต้องเล่นโมโยนะครับ คือถ้าเราเล่นแบบปกติอ่ะคือตำแหน่งนี้จะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ ฮะ โอ้ โอ้ตั้งขึ้นเหรอ ตั้งขึ้นโดนเขาเล่นเม็ดตุ๊บ นั่นถ้าผมเล่นนี่ปุ๊บเขาเล่นตรงนี้ กำลังนี้ถ้ากำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมเล่นนี่ปุ๊บเขาเล่นเม็ดนี้เหรอ อ๋อฮะโอเคงั้นผมเลยขอเล่นนี้กัน ไม่รู้เหมือนการกินมุมนี่ถือว่าเป็นการเล่นมุมไหมเนี่ย <laughs> แต่ว่าคือเราได้คอนเซปต์คือสไตล์การเล่นโมโยใช่ไหมครับเราก็ต้องเน้นด้านข้างนอกนะครับ คำว่าคือทุกสไตล์คือหมากล้อมไม่มีกฎตายตัวนะมันขึ้นอยู่กับสไตล์ตัวเองนะครับชอบเล่นแบบไหน โดยปกติแล้วผมไม่ค่อยชอบเล่นโมโยเท่าไหร่นะครับ จริงๆเม็ดนี้ต้องทิ้งมือด้วยซ้ำนะครับผม แต่เราก็รับก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เราก็เบียดเซนเต้เหมือนกัน เขาเบียดตรงนี้ปุ๊บปุ๊บหนีโป๊ะ โอเคได้เพราะเรามีตำแหน่งนี้คอยกันอยู่นะครับมันเลยทำให้เรา เล่นโอเคเล่นโอเคได้นะครับ โอเคตัวนี้กำลังคิดอยู่ว่าเขาตัดได้ไหมปั๊บปั๊บทึบชึบตัดทึบ อ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นผมก็ขอเล่นเม็ดนี้ละกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เนาะกระโดดขึ้นจริงๆแล้วตรงนี้ เราต้องดูว่าตรงนี้เราแข็งแรงกับตรงนี้ตรงนี้แข็งแรงกว่าใช่ไหม จริงนี่เขาก็ต้องจบแล้วเขาต้องโจมตีนะจริงๆเขาไม่ต้องหนีต่อแล้วนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้อาจจะเล่นโดดเล่นตอนนี้อันนี้คือ เขาโดนทำลายเชฟนะครับตรงนี้โดนทำลายเชฟแล้วอันนี้ผมว่าสีขาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าตามหลักปกติแล้วควรต้องล้อมนะตอนนี้เราล้อมแล้วนะใหญ่มากเลยนะ อันนี้เป็นปึ๊บปึ๊บตรงนี้คือเป้าหมายหลักของผมเล่มเนี้ย เนี้ยของผมคือตั้ง ป้องกันตรงนี้ครับอย่างเงี้ยทีเนี้ยขาวจะตัดตรงนี้ไม่ได้ละ เห็นไหมจะโดนผมเล่นมินิต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเล่นตรงนี้ใช่ไหมเราเล่นนี่ เขากระโดดปุ๊บเล่นนี่ ผมว่าก็ต้องเล่นด้านข้างกันนะครับตรงอันนี้เอา แต่ว่าเล่นนี้ก็ต้องเล่นด้านข้างกับเล่นเม็ดนี้ ถ้าเล่นเม็ดนี้ประโยชน์ของได้ตรงนี้ ผมว่า อ่ะ ก็มีความเป็นไปได้นะครับเล่นไปนี้กระโดดขึ้นแล้วผมก็ค่อยล้อมด้านข้างก็เป็นไปได้นะครับ โอ้ยอันนี้ผม นี่เลยอันนี้เบียดตรงนี้เซนเต้ใช่ไหมผมเล่นนี่ คือจริงๆเล่นห่างจากเส้นตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็จะเน้นโมโย ฮะเดี๋ยวผมเล่นทางนี้ด้านข้าง ถ้าเขาไม่มาบุกนี่ถือว่าไม่ได้เล่นมุมนะ แต่ถ้าเขามาบุกเนี่ย คำถามคือ เราเล่นห้ามเล่นมุมนี่มันเล่นยากนะเนี่ย ถ้ากลับตัวนี้ผมมั่นใจแล้วว่าตรงนี้ผมค่อนข้างแข็งแรงถูกไหมครับ โอเคอย่างนี้ผมก็ขอเซฟแล้ว นี่โดนตามมาได้ อ่าฮะ เม็ดนี้มันดูแปลกๆกันเนี่ยจริงถ้าตามหลักจริงๆเราก็น่าจะเล่นตำแหน่งนี้นะครับ แต่พอเล่นตำแหน่งนี้ไอ้ตำแหน่งนี้มันค่อนข้างเหมือนจะอยู่สูงไปโอ้ เบนนี่เขาล่อจะตัดแล้วนะครับโป๊ะโป๊ะจึกจึกจึกตรงนี้แหละครับเราก็อาจจะเล่นเบนนี่ป่ะปึ้งปึ้งปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บตัดตรงนี้โชะโดนกินได้ นะครับงั้นผมขอเชื่อมตรงนี้นะครับถ้ากลับเบนนี่เห็นไหมเหมือนผมกระโดดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วผมมีบางทีช่วยแล้วท่านั้นว่าตอนนี้ผมสามารถเล่นดุดันได้แล้ว นะครับแต่ตรงคนนี้เขาค่อนข้างคิด นานนะ ถ้างั้นผม ก็อาจจะยอมให้คนนี้ได้นะเพราะว่าผมยังติด2ขึ้น2แรงอยู่เลย คนก่อนๆนี่เดินเร็วๆ <laughs> เดินเร็วๆ จริงๆแล้วเดินเร็วไม่ได้เกี่ยวกับ การนั่นนะมันเกี่ยวกับอุปนิสัยนะครับ คือการที่เราไม่คิด ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราต้องทำโจทย์นะครับมันเกี่ยวกับว่านิสัยเรา <laughs> นะครับคนที่ ไม่ได้ทำโจทย์แต่คิดช้าก็มีถูกไหมฮะ ผมเจอคนนึงครับที่เคย สอนนะครับในโรงเรียนอุ้ย แล้วเป็นผู้หญิงด้วย เริ่มจากการเริ่มเล่นเลยนะครับ1 เม็ดคิดครึ่งชั่วโมงผมก็ถามเขาว่า ทำไมถึงคิดครึ่งชั่วโมงคือไม่รู้เดินตรงไหนหรอเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วเขาใช้เวลาเพียงไม่นานนะเขาขึ้นไป4 คิวได้เลยนะครับผมเพราะแค่เห็นไหมแค่การคิดไอ้เนี้ยเขาขู่จะกินถูกไหมครับแต่ตรงเนี้ยเราต้องเชื่อมก่อนเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีผลกับ การที่เราโจมตีตรงนี้นะครับถ้าเขากินไปใหญ่ อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ผมเล่นดีไหม ผมเล่นเนี่ยผมกลับแม่ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปนะเห็นไหม <laughs> ผมมีเวลาช่วงเนี่ย6 โมงเช้านะครับไม่ใช่6 โมงเย็นนะผมกำลังคิดอยู่เล่นนี้ได้ไหมถ้าเล่นนี้ปุ๊บอัตลิชึกต่อออกมาก็ ตัดโช เฮ้ยผมว่าเล่นได้ปะแต่ถ้าเล่นนี้ปุ๊บเขาอัตลิตึกตึกกินไม่ แต่ถ้าเล่นเม็ดนี้ปุ๊บเขาก็ต่อไปเรื่อยๆ อ่ะผมว่าอันนี้ก็โอเคนะ เรื่องปิดหัวท้ายไม่ได้ถูกไหมครับก็ต้องเล่นแบบนี้คือผมให้เขาทีละ1แต้มผมโอเคนะผม happy นะ เนี่ยอยากล้อมมุมมากเลยนี่คือเขาไม่ยอมโจมตีผมอะล้อมมุมตรงนี้คือใหญ่มากแล้วนะครับ คือสุดท้ายอะเดี๋ยวเขาจะไปเดินไปแล้วชนแล้วพันจะไปพังบ้านตรงบริเวณมุมนะครับ ผมว่าของเขาค่อนข้างเสียหายนะ โอ้นี่เขาจะตัดแล้วเหรอ ถ้าตัด ชึบเราเชื่อมโป๊ะเขาตัดโชะโชะเล่นนี่ปุ๊บนี่ปั๊บ ปุ๊บ โอเคคือเขาก็ยังไม่รอดนะสุดท้ายเขาก็ต้องมานั่งเชื่อมตรงนี้อยู่ดี อันนี้จะดีเหรออันนี้ผมว่าผมอัตลิก่อนนะครับ ถ้าผมอัตลิปุ๊บเขากินปุ๊บเราอัตลิปุ๊บนี่ถ้าลิปุ๊บเขาเชื่อมปุ๊บเราเชื่อม ครับผม เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเขากินใช่ไหมครับผมก็ตัดเลยเซนเต้แล้วก็ปิดตรงนี้ครับตายนะครับอันนี้ผมทีนี้เขาก็ต้องเชื่อมแหละ ทีนี้ความต่างมันอยู่ที่ สมมุติว่าถ้าเรารีบเชื่อมเลย เห็นไหมเขาเล่นไปเนี่ยเขามีโอกาสสร้างเชฟเป็นรอดได้นะครับพึ่งมาตันกันนะครับ อันนี้ผมว่าเขาไม่ค่อยดีละ นี่เขาพยายามจะโจมตีเนาะตัดตรงนี้เนาะ ถ้าผมตัดตรงนี้ส่วนเลยปั๊บเขาตัดนี้โป๊ะเรากินนี่โป๊ะเขาเล่นนี่โป๊ะเราเล่นนี่โป๊ะนะครับจะขาด2ลมนะครับแต่บังเอิญว่าผมมีมินิเป็นเซนเต้นะครับซึ่ง ผมว่าเขา ยากอยู่นะ คือตอนนี้ผมตั้งใจขายแล้วไอ้1เม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้มันหมดประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมว่ากินเลยนะผมว่าเกมจบไวปะเนี่ย <laughs> เกมจบไวปะเนี่ย เดี๋ยวกันนะถ้าเรากิน ปุ๊บเขากินเราได้ไหม แต่ถ้าเราแค่ให้เราเคลียร์นะครับแล้วก็สามารถที่จะ โจมตีตรงนี้ล้อมตรงนี้ได้ นะครับ จะกินตรงนี้มีถ้าเรากินตรงนี้ปุ๊บมี1 2 3 4 5เพราะว่ากินนี้ใหญ่นะ เรามีเขามี5ลมใช่ไหมเรามีตึกตึก1 2 3อุ้ย เม็ดนี้ผมว่าผมไม่ได้ซีนะครับผมเล่นนี่ คือเม็ดเนี้ยมันจบไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับถ้าเขากินปุ๊บก็ไม่เป็นไรมันรอดไปแล้ว งั้นผมขอสร้างลมตรงนี้ก่อนละกัน คือผมได้เริ่มตำแหน่งนี้ผม happy แล้วนะ อย่างนี้ผมต่อลงยังเซนเต้อยู่ไหมอะ ถ้าผมต่อลง จะกลายเป็นโคนแล้วผมกินมุมก่อน อันนี้ใหญ่มากนะครับมุมเขาเสียไปโอ้ มุมเขาเสียไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เนี่ยจริงๆแล้ว ข้ามเอาพื้นที่มุม กินก็ไม่ได้ ให้ตายเถอะ <laughs> ให้ตายเถอะ ก็ต้องยอมให้เขาได้มุมไปอะ จริงๆไม่ค่อยดีนะครับไม่ <laughs> เรากินตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยกินไปก็แฮปปี้แล้วอะ ไม่น่าได้บทลงโทษ5มุมแบบนี้เลยอุ้ยแต่ตรงนี้เขาก็ยังอ่อนแอ เพราะว่าผมเชื่อมเหรอ ให้เขาเชื่อมแล้วกันถ้าเขาต่อมาผมก็กินไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันห้ามเอาพื้นที่มุมอ่ะบ้าไปแล้ว เล่นยากเอาอย่างเงี้ยแหละ เงี้ยแหละพอไปวัดไปวาได้อย่างงี้ผมตัดเลยนะครับชบ เดี๋ยวก่อนนะปุ๊บตัดโชบปิดนี่ปุ๊บเราเบียดนี่ปั๊บ กินนี่ปุ๊บถ้าผมกินมุมไม่ถือว่าเล่นมุมนะครับผม <laughs> เพราะมุมคือการเอาล้อมพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยปั๊บปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ต่อออก อันนี้โอเค เราต้องเล่นสไตล์โมโยนะครับสไตล์โมโย มันเล่นคือการเล่นมาเอาข้างนอกใหญ่ๆแต่มันก็ ได้ยากนะเห็นไหม แต่อย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยดีแล้วครับมีกลุ่มวิ่งหนึ่งก้อนนี่ก็ค่อยๆดีโอ้นี่ผมทิ้งได้เลยนะครับ นี่ครับโมโยแล้ว แต่ว่าโมโยด้านเนี้ยแล้วผลักมาด้านนี้เหรอ ปุ๊บเราก็ปิดตรงนี้เหรอ กับด้านนี้อันไหนดีกว่า ผมว่าด้านนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าด้านนี้มันจะผลักไปด้านนี้ปาตึ้งเสร็จเพราะว่าด้านเนี้ยต่อให้ผมได้ก็ควบคุมพื้นที่ยากอยู่แล้วนะครับ โอ้อันนี้ ดีหรอเนี่ยปั๊บปึ๊บอัตลิ ต่อออก เชื่อมตรงนี้ปึ๊บ แต่ถ้า ไม่ก็แทบไม่มีผลอะไรนะ ไม่มีผลอะไร ข้างนอกก่อนเวลาเราโจมตีนะครับเราก็โจมตีจากไล่จากข้างนอกก่อนนะครับ คนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดดีนะเห็นปะ ปกติทุกคนเนี่ย5 นาทีอ่ะปาไป200 เมตรแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเห็นปะเนี่ย5 นาที7 เมตรแสดงว่าคนนี้เขาอยากเก่งนะ ซึ่งถ้าเขาอยากเก่งอย่างนี้ผมก็ควรต้องสนับสนุนถูกไหมฮะ นี่เขาก็ยิ่งพยายามสร้างรอดนะครับ เห็นไหมเป็นก้อนมีก้อนเดียวอันตรายนะครับเล่นยากผมยัง เล่นเป็นข่าวเนี่ยผมว่า เล่นไม่ได้เลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเราก็ล้อมธรรมดา โอ้ โอ้โอจะสร้างรอดเหรอถ้าผมเล่นตรงนี้ป้อมเขาก็ยังไม่รอดนะแต่ผมขอเล่นตรงนี้ก่อน ถ้าเขาต่อมาปุ๊บเราเล่นนี่ โอ้แต่ผมเล่นนี้ครับนี่ได้พื้นที่ตรงนี้ไปด้วย จริงๆอ่ะเราควรเล่นนี้นะ แล้วก็ล้อมจบเลยนะตรงนี้จะปิดจ็อบเลยนะชนะแล้วนะ <laughs> คือได้พื้นที่นี้มันก็ใหญ่แล้วโอ้ อันนี้เขาน่าจะนั่นใช่ไหม แต่ว่าผมว่าผมได้ด้านข้างที่ผมก็ happy แล้วนะ อะ อะไรอ่ะจริงๆคือแค่เขาเอาตลีนี่ผมก็ขายแล้วนะครับ อันนี้ผมสามารถเล่นตรงนี้เหรอ อันนี้ก็เป็นจริงจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริง
Overtime countdown has begun.
มันก็ต้องเล่นต่อออกอยู่แล้วปะครับ ถ้าเราจะกินเราก็ต้องเล่นไปนี้ใช่ไหมครับแต่เราไม่เล่นครับเราไม่นี่ คือตอนเนี้ยมันคือเขารอดอยู่แล้วนะครับเห็นไหมเราไม่ต้องตามจับกิน นะครับ ผมจะพยายามไม่ล้อมมุมนะ ทั้งถึงใจผมจะอยากล้อมมุมขนาดไหนก็ตาม <laughs> ล้อมมุมใหญ่อ่ะจุดนี้คือแบบใหญ่มากแล้วอ่ะ confirm แต้มเรียบร้อยแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือเขาก็รอดโอเค เนี่ยห้ามเล่นโจสกิเนี้ยโจสกิเนี้ยมันคือการล้อมมุมอ่ะ ต้องยอมให้เขาเอามุมไปเลยเหรอเนี่ย เล่นนี่ก็ได้อ่ะ ไม่ค่อยดีนะบอกให้รู้เลยนะว่าไม่ดีเลยนะไม่ชอบเลย <laughs> ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย บอกได้เลยนะครับว่าไม่ชอบเลย อันนี้ก็กินใช่ไหม เขาก็ได้มุมไป แต่เราก็จะได้ด้านข้างทีนี้ ปุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเชื่อมปุ๊บรอดไหมเนี่ยปั๊บปุ๊บ อุ้ยมันรอดแล้วนะ เหมือนเม็ดนี้ไม่ค่อยดีนะเนี่ย อันนี้ก็เบียดก่อนปั๊บ อันนี้เขาอย่างนี้ ปุ๊บถ้าเล่นนี่ปุ๊บอัตลิชึก ตึกตัดมาไม่มีประโยชน์ถ้ากับอันนี้คือไม่ค่อยมีความหมายนะครับเพราะว่าตัดออกมาไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอกผมเล่นไปนี้ได้เลยครับ แล้วผมก็จะทิ้งมือแล้ว เห็นไหมพอเขาตัดออกมาผมก็แค่เชื่อมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ยอมแพ้เลย <laughs> เดี๋ยวทำไมอะ <laughs> จะยอมแพ้ให้คนนี้ซะหน่อยอะ ทำไมอะมันไม่ตายนี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บตายเหรอไม่ตายนี่ ไม่ตายนี่เป็นโคบอ่ะ แล้วทำไมเขารีบยอดอันนี้อ่ะอ๋อตายละก็โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนเราได้เบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับผม ก็หลักการผิดง่ายๆของเขาครับคือเล่นตรงนี้ครับไป ลอดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับคือเขายังไม่เคลียร์ปัญหาต้องเคลียร์ก่อนแล้วก็ค่อยโจมตีว่าไปเขาไม่ควรโจมตีบุกตั้งแต่ตรงนี้นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของไปนี้เลย ที่ทำให้เขาแพ้คือจุดเริ่มต้นนี้เลยครับ เห็นไหมตั้งแต่หนีออกมาแล้วจริงๆก็มินี้ก็ควรจะไปตีมุมอะไรก็พื้นที่ว่างเปล่าคือผมกินไปก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วนะครับมันก็แค่ทำให้ดำแข็งแรงเฉยๆแต่ว่าโจมตีค่อนข้างดีกว่านะครับ เห็นไหมพอเขารีบหนีปุ๊บมันก็ยิ่งทำให้สีดำใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก็ คราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ